ขณะนี้เฮาฮอดที่พักที่เสี่ยเพชรจัดเตรียมต้อนรับคณะ ทัวร์ การเดินทาง ระยะเวลา9 ชั่วโมงก็ค่อนข้างอีเมียหน่อย เฮาออกจากพุ้นตั้งแต่9 โมงเช้า มาฮอดพี้ก็6 โมงครึ่ง ป้ายเขียน ยินดีต้อนรับ คณะทัวร์ เชื้อชาติไทภูคัง มาเยือน ถิ่นฐาน บรรพบุรุษเขาว่าหั้น ข้อยก็อ่านบ่ออก ก็เจ้าหน้าที่ก็แปลให้ เดี๋ยวพาไปเบิ่งบรรยากาศรอบๆของ ที่พัก ก็เป็นบรรยากาศร่มรื่น ที่พัก เป็นแบบ เฮือนไทยเนาะ บรรยากาศโอเค อันนี้อยู่ระหว่างกลางนี่มีน้ำส้าง มีน้ำส้างแล้วก็มีกะปอม น้ำส้างแล้วก็กะปอม อันนี้คณะ ทัวร์ก็กำลังหารือกันว่าโปรแกรมอีไปทางใด นำทีมโดยเสี่ยเพชร โอ้โห มื้อนี้นะ เสี่ยเพชรท่านขับรถให้ พี่น้องเฮา มาฮอด หลวงพระบางเด้อ โอ้โห สุดยอดจริงๆ นี่ก็คือที่พักที่เพิ่นจัด ไว้ รอเฮาเนาะ คลิปนี้ก็สาวไว้เท่านี้ก่อนเนาะ เดี๋ยว ขออนุญาต เข้าห้องพักก่อนเนาะ